สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้อยู่ในช่องคำพุงกับคำแพงแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปสยามกันค่ะ ทุกคนอาจจะเห็นว่าผมเรายุ่งมากนะคะวันนี้ เพราะว่าเราไม่ได้สระผมนั่นเองนะคะ ทุกคนแป้ว แต่ว่าเราจะพาทุกคนไปทำผมกันค่ะ คือคำแพงอะ ไม่ได้ทำผมมา หลายปีมากๆแล้วค่ะ ถ้าใครที่แบบว่ารู้จักกันก็จะรู้ว่าเราไม่ได้ทำสีผมเลยนะคะ มา สี่ ปีแล้วนะคะ อันนี้ก็คือผมธรรมชาติเนาะ แล้วเราก็แบบว่าปล่อยยาวแบบนี้เลยนะคะ ไม่ได้ตัดผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เราก็เลยแบบว่าอืมก็ถึงเวลาแล้วแหละที่จะได้ไปทำผมกันนะคะ ทุกคน ก็จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ เรามาลงตรง บี ที เอส หมอชิดนะคะ ไม่ได้ให้พี่แก๊ปไปที่สยามเลยเพราะว่าเดี๋ยวเปลืองตังค์เยอะเกิน แล้วก็เราก็นั่ง บี ที เอส ไปได้นะคะ ถึงสยามแล้วค่ะ แต่ว่ายังไม่ถึงเวลานัดทำผมของเรานะคะ เราก็เลยจะไปหาอะไรกินก่อน วันนี้เราไปทำผมที่ siam one ค่ะ ร้านอยู่ siam one ชั้นหก นึกไม่ออกว่าจะกินอะไรดี ก็มาจบร้านข้าวแกงกะหรี่เฉยเลยนะ อาหารมาเสิร์ฟแล้วค่ะ อันนี้เราสั่งไซส์แบบ เอส เอส มานะคะ เพราะว่าตอนนี้ เราเหลือเวลาอีกแค่ ยี่สิบ หรือ สี่สิบ นาทีนี่แหละ ก็จะถึงเวลาทำผมของเราแล้วนะคะ ดูว่าเราจะกินทันไหมนะ นี่ค่ะ มีเวลาอีกแป๊บนึง เดี๋ยวเราไปหาซื้อของกันก่อนนะคะ
Five minutes later.
เรียบร้อยแล้วค่ะ แต่เราอาจจะไม่ได้ถ่ายในร้านมาให้ดูนะคะทุกคน แล้วก็ตอนนี้นะคะ จากที่ไม่สายนะคะกำลังจะสายแล้วนะคะ เราก็จะรีบกลับขึ้นไปชั้นหกกันนะคะ จะถึงแล้วค่ะ แอบตื่นเต้นที่แบบว่าจะได้ทำผมในรอบหลายปีนะคะโอเคเราเจอร้านแล้วค่ะทุกคน ก็คือเดินวนหนึ่งกลุ่มนะคะ นี่ค่ะร้านนี้ค่ะที่เราจะมาทำนะคะ ชื่อว่าร้าน Treasure ค่ะ
สาขาที่คำแพงมาคือสาขาสยามสแควร์วันชั้นหกนะคะ เขาจะมีอีกสาขาหนึ่งนะคะ อยู่ที่ทองหล่อ ที่นี่เขาจะเป็นสปาแบบครบวงจร ก็คือทำได้ทุกอย่างค่ะ ตั้งแต่นวดผ่อนคลาย กายภาพบำบัดไปจนแว็กขนเลยค่ะ อย่างที่ถ่ายอยู่นี่ก็จะเป็นห้องสปานะคะ ส่วนโซนนี้จะเป็นโซน nail salon ค่ะ ทำเล็บมือเล็บเท้าสปามือเท้าได้หมดเลยค่ะ คำแพงเห็นแล้วอยากมาทำเลย แต่ว่าวันนี้โซนที่เราจะมารีวิวคือตรงนี้ค่ะ ซาลอนทำผมนั่นเอง วันนี้คำแพงมาทำสีนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วที่นี่เขาก็มีบริการทำผมทุกแบบเลยนะคะ
ตอนนี้เราก็มานั่งรอทำผมนะคะ ตื่นเต้นมากๆ เราไม่ได้มีแบบในหัวนะคะ ว่าอยากได้แบบไหน ก็เลยจะให้พี่ช่างนะคะ ช่วยดีไซน์ให้นะคะ ว่าเป็นประมาณไหนดีนะ ตอนนี้แอบอายนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้สระผมมานะ <laughs> แอบเขินอะ จะเริ่มทำกันแล้วนะคะ อาจจะเปิดเป็น timelapse ไว้เนาะ ก็ไปดูกันเลยค่ะ
เสร็จแล้วค่ะทุกคนเป็นไงบ้างคะ หยอกหยอกยังไม่เสร็จนะคะ อันนี้คือต้องแบบว่ารออีก สี่สิบ นาทีนะคะ ตอนนี้ที่กำลังทำอยู่นะคะ ก็คือเขาเรียกว่าไฮไลท์นะคะ ก็คือเป็นการฟอกสีผมทีละช่อนะคะ ไม่ได้ทำทั้งหัวเนาะ ก็จะเห็นว่ามันมีผมคำแพงบางช่อนะคะ ที่ไม่ได้ทำเนาะแบบอันนี้หรือไม่ก็หน้าม้าตรงนี้นะคะ ก็คือเราก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะออกมาเป็นยังไงนะคะ ก็รอดูพร้อมกันค่ะ ตื่นเต้นพร้อมกัน
ระหว่างที่รอ สี่สิบ นาทีนะคะ เราขอพาทุกคนเดินเล่นในห้องแป๊บหนึ่งนะคะ ก็ถือว่ารีวิวสถานที่ไปด้วยเลย คือเราแอบแบบประทับใจนิดนึงเว้ย เพราะว่าเราไม่คิดว่ามันจะสวยขนาดนี้นะคะ คือเราก็ไม่เคยมาทุกคน ครบ สี่สิบ นาทีนะคะ เราจะไปที่เตียงสระกันค่ะ
นี่ค่ะ เตียงสระแบบว่า น่ารักมากทุกคน เรากำลังจะได้เห็นความจริงแล้วนะคะ
อันนี้เสร็จจริงๆแล้ว เดี๋ยวไปให้ดูชัดๆนะคะ
สวยมากอะ คือแบบเราทำเองไม่มีทางได้แบบนี้แน่นอนอะทุกคน
นี่ค่ะทุกคนเดี๋ยวให้ดูชัดๆนะคะ
อันนี้คือแบบว่า เต็มตัวเนาะ คือสวยมากอะ ให้ดูด้านหลังนะคะ เอ๊ะ เอ๊ะ คือสวยมากจริงๆอ่ะทุกคน ชอบไหมคะ ตอนนี้นะ ทุกคนที่ยังเห็นมันเป็นสีแบบออกม่วงๆใช่ไหมคะ พี่เขาบอกว่าเดี๋ยวมันจะเฟดเป็นสีเทาๆนะคะ แบบเทาบอลๆก็คือตอนแรกมันก็จะติดสีม่วงอย่างนี้นะคะ ตอนที่ทำเสร็จ แล้วพอมันเฟดนะคะเราก็จะได้เป็นแบบว่าสีบลอนด์สีเทาแบบนี้นะคะ ตื่นเต้นแล้วค่ะ ทุกคนชอบไหมอ่ะคำแพงชอบมากเลยนะคะ ก็ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมไปตามกันได้นะคะ อยู่ที่ siam one นะคะ ชั้น หก ร้าน Treasure ค่ะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะคะ ทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คำพุงด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บาย